ที ไอ เจ นะคะเป็นองค์การมหาชนนะคะทำงานอยู่ในด้านการพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางอาญาสำนักนวัตกรรมโดยเฉพาะเนี่ยค่ะก็ทำงานเพื่อจะหาแนวทางใหม่ๆในการมาแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาหนึ่งหน้างานที่เราจับอยู่เสมอค่ะก็เป็นประเด็นเรื่องเด็กในกระบวนการยุติธรรมนะคะซึ่งเรามองว่าเป็นกลุ่มเปราะบางแล้วก็ partner หลักที่เราทำงานด้วยเนี่ยแน่นอนก็คือกรมพินิจเพราะว่าก็ดูแลเด็กที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเองทั้งเราแล้วก็กรมพินิจเนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะช่วยให้เด็กกลุ่มเสี่ยงได้ไม่ต้องเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นบอร์ดเกมนี้ค่ะถูกสร้างขึ้นมาจากการถอดบทเรียนแล้วก็เรามองว่ากลุ่มคนที่เป็นเด็กที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้วเนี่ยเขาเป็นครูที่จะมาสอนเด็กๆอีกหลายๆคนว่าทางเลือกไหนที่ไม่อยากให้เด็กๆเหล่านี้เดินไปแล้วก็ทำให้เขาไม่ต้องไปตกหลุมที่ทำให้เขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอะค่ะก็เลยนำมาซึ่งบอร์ดเกมบอร์ดนี้
เกมออกไปข้างในเราใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะคะเพื่อที่จะเข้าใจเขาจริงๆนะคะการที่เด็กคนนึงเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือว่าอย่างภาษาชาวบ้านก็อาจจะแบบกระทำผิดคงไม่มีมนุษย์คนไหนอะค่ะที่อยู่ดีๆวันนี้ฉันอยากจะฆ่าคนไม่มีคนนั้นเนาะแต่ว่าอะไรที่ทำให้คนคนนึงอะ ทำสิ่งนั้นนะคะเราต้องเข้าใจปัจจัยต่างๆจนเราเห็น pattern หนึ่งอะค่ะ pattern ของการตัดสินใจอะนักจิตวิทยาเรียกว่าพฤติกรรมอัตโนมัติอะค่ะเหมือนกับว่าเราอะเจอคนพูดสิ่งนี้เราจี๊ดทันทีเราชกหน้ามันทันทีเลยอะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะตัดสินใจฆ่าคนหรือต่อยหรือทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยหรือขโมยของอะนักจิตวิทยาบอกว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกของเรากับความคิดถ้าเราตัดความรู้สึกและความคิดนั้นได้เขาก็สามารถตัดพฤติกรรมอัตโนมัติได้แล้วค่ะแต่จะทำยังไงให้เขาตระหนักได้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นถ้าเราทำเกมที่มันทำให้เกิดกิจกรรมทำให้เกิดทักษะตระหนักรู้ถึงความคิดความรู้สึกของตัวเองแล้วเดี๋ยวมันจะนำไปสู่การคิดแก้ปัญหาต่อไปได้เองค่ะ เกมนี้เราใช้นำหลักการของ Cognitive Behavioral Therapy เข้ามาใช้เนาะซึ่งเป็นหลักการทางจิตวิทยาซึ่งบอกว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราแต่ว่ามันคือความคิดความรู้สึกของเราแล้วการเข้าใจความคิดความรู้สึกเนี่ยมันเป็นทักษะจะฝึกทักษะได้ก็ต้องทำซ้ำซ้ำซ้ำในเกมก็จะเห็นว่าก็จะต้องฝึกในการคาดเดาความคิดความรู้สึกความต้องการหรือว่าความเชื่อมโยงของคนในในเรื่องราวที่เราใส่ไว้ในสมุดเรื่องราวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเกมอะค่ะพอวิเคราะห์แล้วเนี่ยเขาไม่ได้วิเคราะห์คนเดียวมันมีกลไกของเกมที่เขาต้องฟังคนอื่นวิเคราะห์ด้วยค่ะพอฟังคนอื่นวิเคราะห์เนี่ยเราจะรู้เลยว่าแบบเหตุการณ์เดียวกันน่ะคนเราคิดไม่เหมือนกันรู้สึกไม่เหมือนกันเนาะทำให้เขาเข้าใจคนอื่นด้วยเขาเข้าใจตัวเองด้วยกว่าจะจบเกมเนี่ยเขาได้ฟังความคิดการวิเคราะห์ของเพื่อนเนี่ยเป็นสิบรอบเนาะเราก็หวังว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จุดประกายเขาอะ